ปลาดุกใหญ่แล้ว
เออนี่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  นี่
เร็วเร็วเร็วใต้เราก่อน
ว้าเนื้ออ่อนกันลาว
<laughs>
อ่าไม้ไม่เสียบไม้ปะ ไม้ใหญ่
ตรงนี้ร้อน
นี่น้ำจิ้มยิงเลย
สวัสดีครับผมพบกับช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับ วันนี้ช่วงฤดูแล้งก็มาวิดโบกันแล้วนะครับผมหรือว่าสูบน้ำจับปลากันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับผมว่าปลาจะมีเยอะไหมนะครับ
ก็จ้าซื้อไป ใช่ปะ
มัน โอ้ปลากินได้นุ
ได้ได้พอเด้อ เดี๋ยวกูว่ากูมาดู ปลาช่อนตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ
เออ
โอ้ไม่ได้นะ
สองสามตัวอยู่ในนี้ ผมนั่งโน่นเมื่อกี้เห็นวิ่งเข้ามานี่
โอ้ หืม
พอจับดูหูเต็มเลยอ่ะ
ตัวไล่ตัวไม่รู้นะน่า
หลายตัว ลึก
ลึก <laughs>
สุดแขนเลย งั้นยกออกมา
โอ้ยปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่
ได้ย่างแล้วได้ย่างแล้ว
ปลาดุกใหญ่แล้ว
เออนี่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  นี่
เร็ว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 ใต้เราก่อน
ว้าเนื้ออ่อนกันลาว
<laughs> ปลาดุกใหญ่เลยอะ
มาหยุดมาเลย
ได้เลยได้
ว้า
ได้ไหม
เฮ้ยกันลาว
ครับครับ
เออเอา
เดี๋ยวนะจะมา โอ้ทุกอ่อนกันเว้ย
โอ้ปลาดุกด้วยเลย ตัวใหญ่เลยนะ
เนื้ออ่อนนะครับ
<laughs> อุ้ยเติบเติบ
ยางยางครับยาง
เติบเติบเติบ อย่างเลยไหมอย่างเลยไหม
ดูนู่นนู่นดูนู่น
อย่างเลยอย่างเลย
ว้า มาทานมาเนี่ยรัว
ไม่ได้เอาตีใจมาเลยเดียว
เอาห้างมัน ไปไปย่างเลยนี่
ไม่ได้เอาตีใจมากัน
แต่เตี้ยเนี่ยรูนู้นยิ่งหนัก ข้างบนข้างบนขึ้นบน
นี่ปลา ปลาปลาเบิ้ลมาอีกนะ
ทางนี้นะทางผมนี่
มันมันอะไรตามมาเลย อ่ามันมา โอ้ยกุ้ง
เอาปลาก่อนนี่ มันอยู่ทางนี้ปลานี่ทางขาหรือเปล่านี่
นี่อยู่ปลานี่เลยแต่ว่าปลาเบิ้ลมาเลยเลยเดียว
บนขาหรือเปล่าทางนี้ถ้าผมยืนอยู่นี่ นั่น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  ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้เลยได้เลยปลาเลยละปลาโจร
ช้อนช้อนช้อนได้ยางแล้วครับ
อุ้ยตัวตัวแกนายแล้ว
หอยโค้งครับหอยโค้งก็มี
ตรงตัวเร็วตรงตัวเร็ว
ปลาช่อนปลาดุก
<laughs> ตรงตัวเร็ว
อีสานบ้านเรา
ตรงตัวเร็ว นูปลานูอย่างนำเลยนะครับผม
โอ้ยหาเมื่อจ้ะ
นี่เอาตีตื่นตื่นก่อน
นู่นตรงนู่นตรงมือนะบ่าวนู่นใต้บ่าวเออนั่นแหละตรงนั้นแหละนั่นแหละไปข้างหน้าอีก นั่นแหละเงียบเงียบอยู่นั่นเมื่อกี้เนี่ย น่า ได้ไหม นั่น ดูจ้ะ
ข้างหน้า
นู่นเหรอ ข้างหน้ามาข้างหน้าแล้ว
โลตาหน้าไปเลย
นี
โน่โน่โน่
่ นี่นะ นั่นแหละ ปั๊บหักคอมาเลย
ยังยัง
หักคอ หักคอหักคอเลย ต่อไปแล้วโอ้ยหักคอ
อุ้ยพี่เนาะ อ้วนเลยปลา
ถอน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 อ้วนอ้วน พี่พี่ครับ
อ้วน หน้ายัง โอ้เลยตัวตัว
เห็นหน้าคนจับบ้างจ้ะ
<laughs>
มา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 อ่านี่เอา
นี่ เออ
เลยตัวตัว
เพื่อจับพี่ ออกสื่อออกสื่อหน่อย
ตัวนี้
อะไรตัวเติบ
เออไหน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 ไอ้เด็กอีกไอ้นี่นี่ตาตาไป
นัดแต่เดี๋ยวยาตัวลูกตัวลูกนะ
เออตาตาไป ยางทำยางขึ้น
ยางอบอับเกลือนะ
เออ
ไอ้ลั่งหน้าตรงอ้วน
เนื้อเนี่ยกันเหรอ
มันตัวใหญ่ๆเนื้อ
ไงเนื้อเนี่ย
จิ้มมาแล้ว
อ๋อ มาใช่จะเกลือเขียวเลย มันไหม้เลย
อ๋อเหมือนปลานี่นะ
ครับ
โลน <laughs> เก่งกันดิน
เอาสั้นๆเลยนะอยากเลยไม้มันสั้น
ย่างไม้ร้อนแล้ว
<laughs>
สั้นไม้
ไม้นี่สั้นแล้วนี่
เดี๋ยวนะ
ตัน
อะไรครับ
มันหมายนูตัน อะไรครับผม
อ่าไม้มาเสียบไม้ปะ
ไม้ใหญ่
ลองไว้แล้ว
ไอ้ยังไม่เอานะ ไม่ชอบว่ะ
น่าไปตั้งย่างจะย่าง
อะไรกัน
ตรงนี้ร้อน
นี่น้ำจิ้มยิงเลย เขาไปรับใครอ่ะ
ไม่ อ๋อนารถไปใกล้ฟาร์มมา
ไปขายแล้วรถไปขายปาล์ม
ยบยบพี่น้องเอ้ย
โชว์โชว์ยายออกกล้องหน่อยเร็ว ไม่โชว์เลยอ่ะ
ได้ดุกใหญ่เลยนะครับ อืม โอ้ยดุกใหญ่ดุกใหญ่
เอาเออเทียนนั้นจ้ะ ชวดเลย
เลยตะลิดตัวตัว
น้ำไหลลงนี้น้ำไหลลงนี้ ออกทางไม่ได้ครับ น้ำไหลลงนี้ เอาตาเอาเลย
แม่นดี โอ้ยปลาดุกใหญ่
ดุกใหญ่ครับเดี๋ยวอ่อน
ดุกใหญ่แล้ว โอ้ย ด้วยด้วย ปลาดุกตัวใหญ่
จับนู้นแต่เบาอย่าเพิ่งตักเลยเพิ่งจับปลา
มาเลยงานยับเลย
โน่โน่โน่ตาตา
อ่า
เดี๋ยวก็อนุญาตปิดกล้องแล้วก็ลงไปจับปลาก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปลาจะได้กี่ตัวนะครับผม โกโก้ไปด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใต้ต้นจับปลานะครับ เดี๋ยวก็ไปดูต้นที่ว่าได้ปลามานะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมมีหน้าที่กุมหัวบัวเองนะครับผม อยู่ที่ลุงก็อยู่นะครับตอนนี้ก็ไม่ตันเลียวผมต้องลงไปก่อนนะครับผม ก็จับปลาเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปลาทั้งหมดได้เท่าไรนะครับผม นี่ก็เป็นปลาสลิดตัวใหญ่ๆนะครับผม
มันน่าใจมั่งเพื่อมัน
ส่วนมากตัวตะเต่าฝ้ามือนะครับวันนี้ได้ ปลาสลิด แล้วก็ในซอบนี่ก็ปลาสลิดทั้งหมดเลยนะครับปลาสลิดปลาโม
มันนี่ก็เราขึ้นไปเลย ทีนี้ว่างเราลุกมาอย่างเดียวเดี๋ยวพาขึ้นรถไปเดี๋ยว
ได้เยอะนะครับปลาวันนี้ประมาณร้อยว่าโลนะครับ
สลิดล้วนๆเลยในนี้ สลิดต่างปีเลย
นี่ยกเลยเดี๋ยวก็เดียว นี่เรา ยกไป
นี่ก็เป็นปลาดุกเนื้ออ่อนนะครับผมตัวใหญ่ๆเลยที่เพิ่งได้มาเล็กเดียวนะครับที่ได้มาโกนโกกั้งไว้หมดแล้วนะครับผม
อย่างไรปลาดุกยังปลาโจรยังไม่ที่ปลาดุก
นี่ก็เป็นปลาโชนกับปลาดุกนะครับที่กั้งไว้นี่กลุ่มนี้ก็ยังนิดเดียวนะครับตัวไอติม นี่กลุ่มนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็นปลาโม่นะครับปลาโม่ปลาโชน
ปลาสลิด ตัวตัวตัว
นี่นะครับปลาสลิดตัวใหญ่ๆ ตาเต่าฝ้ามือนะครับผมตาเต่าสี่นิ้วตาเต่าขว้ามือส่วนมากนะครับ
อันนี้ปลาดุก
นี่สีหน้าบอกเลยไหม
<laughs>
โลเดี๋ยวนี้
ตัวใหญ่ๆนะสลิด
เล็ดบางบ่เนี่ยเดี๋ยววันเต็ม
ตักเลยต้องเปียกคนนี้ ได้ไหม
โอ้กลั่นกันเนาะนี่
อืม
เสร็จแล้วก็เตรียมปลาลบบานกันนะครับผมนี่ศพนี่ก็เป็นปลาตะลิดลาวนะครับ ปลาตะลิดปลาโม ตีใจก็มาไม่โป้นะครับวันนี้ได้มาก นี่ก็เป็นปลาตะลิดกับปลาโม่ลาวนะครับตัวใหญ่ๆตั้งเป้เลยวันนี้ปลาตะลิด ตัวเล็กๆก็มีบ้างนะครับ
เดี๋ยวมาเลยอย่าล็อกเลย
นี่จบนี่ก็ตัวใหญ่ๆนะครับผมนี่ตาเต่ากว่ามือตาเต่าจี้นิ้วเป้นะครับวันนี้
ลึกอยู่เลยนะพี่ดอนไม่มาเลยพี่ดอนเลยล็อกเลย
ก็น่าเอาไป ต้มนะครับผม ต้ม ตัวโดง เน่าโตดนะครับปลาสลิด
อะไรด้วนปามในบ้านเขาเลยล่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ถูกนะ ต่างๆ
ก็มาตึงมาแล้วนะครับผมก็มาล้างปลากันก่อนนะครับ นี่ปลาสลิดนะครับผมกับปลาลาดนะครับที่อยู่ในนี้ ก็เยอะมากนะครับวันนี้ได้ปลา ในร่นในกุ้มก็เต็มตุกร่นนะครับนี่ในร่นตรงร่นนี่ก็เต็มหมดนะครับปลา นี่ก็เป็นปลาดุกกับปลาโจรนะครับมีปลาโม่ติดมามั่งนะครับไม่กี่ตัว นี่นะครับปลาโม่กุ้มเกี้ยว
ไม่ได้ปลาปลาในต๊อบ
ส่วนมากก็เป็นปลาสลิดกับปลาลาดนะครับผม
นี่ นี่ยังในกลุ่มนี่
ประมาณร้อยว่าโลนะครับทั้งหมดวันนี้
ยังไงตายที่ฟรีนี่
นี่นะครับผมปลาจ้วนเบงนะครับ เลือดจากไอ้โปไอ้เมเลียวนะครับไอ้นา คุณละเก่งตรงเก่งกันนะครับผมนี่จ้วนเบงของผมนะครับ นี่เลยตะลิดตาเต่ากว่ามือนะครับผม กว่ามือผมใหญ่นะ เทียบกับมือตากรงก่อนตาว่านะครับผมเลยตัวตัว ได้เลยงกนะครับผมต้มต้ม นี่ผมไว้ตั้มเด็ดเดียวนะครับผมตั้มเด็ดเดียวแล้วก็ไว้โตดกัน โตดไม่รู้โตดลาดปลีกว่าโตดธรรมดานะครับ แล้วก็นี่เป็น ปลาโม่นะครับผม นี่ปลาโม่กับตัวใหญ่ๆนะครับผมนี่ ไอ้ตัวตัวนี่ นี่เทียบกับมือผมก็ผมตัวใหญ่นะครับก็เลยปลาตัวเล็กนะครับผม เทียบกับมือตากรงเลยที่ นี่เทียบกับมือตากรงนะครับอืมไอ้ เต้านะ <laughs> ตัวตัวปลาโม่ เลยใหญ่ๆตั้งเป้เลยปลาโม่กัน เลยเทียบกับมือตากรงเนี่ยปลาตะลิดนี่ครับตัวตัว เอาเทียบกันเลย
อืม
นี่นะครับผมเทียบกับมือตากรงก็เม็ดนะครับ ตัวตัวได้เล่งนะครับผม ส่วนเบงก็ประมาณได้ก้นหนึ่งก็ ยี่สิบโลได้นะครับผมปลาผมไม้ปูไอ้เมเลยไอ้หน้านะครับผม ประมาณก้นหนึ่งยี่สิบโลนะครับส่วนเบงเลือดจากฮักกาน้ำมันจากกาโบเลียวนะครับผม ก็พอได้กินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะทำเมนูอะไรกินกันนะครับ ก็ตำปลาเสร็จแล้วนะครับผมปลาสลิด ตำไว้โตดเป็ดตัวนะครับผมโตดตำปลาสามรสนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆน่ากินเลยเนื้อเน้นๆเลยนะครับผม มีก็อยู่ตรงน้ำตัวนะครับ นี่นะครับผมโตดเองก็ประมาณนี้นะครับผม ผมโตดเองก็ไม่กรบแต่ได้นะครับเพราะว่าถ้ากรบมากเล่งเนื้อเข่งนะครับผมผมไม่ชอบกินผมชอบกินแบบเนื้อนุ่มๆนะครับผม เสร็จแล้วก็ราดน้ำสามรสนะครับผม ใช้น้ำลูกกล้ามเปียกตั้มนะครับ ใช้น้ำลูกกล้ามเปียกเคี่ยวกับน้ำตาลใส่เกลือพริกป่นน้อยๆนะครับผมก็เตานี้ก็ร่อยแล้วนะครับผม แต่เสียดายนะครับไม่ห้อมชี่นะครับผม นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับผมปลาสลิดโตดจ้ามรสนะครับเต่านี้กินกับข้าวโลนๆก็ร่อยแล้วนะครับแต่ว่าผมทำอีกหนึ่งเมนูนะครับผมต้มปลานะครับ เมนูตีตรงก็ต้มตัวโดงนะครับปลาโม่กับปลาสลิดแล้วนะครับผม ได้มาก็มันเต็มพุงนะครับตัวตัวปลาโม่กับปลาสลิด ก็มาต้มตัวโดงนะครับกินกับข้าวโลนๆสดน้ำได้เล่งโก้นะครับผม อย่าลืมฝากติดตามจองวีตี้ก้นปลาปลูกวนเกล้งด้วยนะครับผมหากินแบบบานๆหากินตามฤดูกาลนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม